โอ้โห เมื่อคืนนะครับกลางดึกเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นที่พม่า เนื่องจากอยู่ดีทางประเทศลาวก็จะมีการประกาศว่าจะขอลดกำลังไฟที่ขายให้พม่าเหลือเพียงแค่ สิบสาม เมกะวัตต์เท่านั้น จากที่ตอนแรกตกลงกันไว้ที่ สามสิบ เมกะวัตต์ โอ้ แบบนี้ก็เดือดร้อนกันทั่วบ้านทั่วเมืองสิครับพม่า ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังเป็นเรื่องร้อนฉ่าในประเทศพม่าเลยนะครับ คือต้องขอเท้าความเอาไว้ก่อนนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบกันดีว่าพม่านั้นถูกตัดไฟจากประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเบื้องต้นก็ยังไม่มีการต่อไปให้ใช้แต่อย่างใด เพียงแต่ทางพม่าก็เหมือนจะไม่ยี่หละหรือว่าไม่เกรงกลัวกับการตัดไฟของประเทศไทยในครั้งนี้ เนื่องจากพวกเขาก็มีวิธีแก้นะครับ นั่นคือไปขอซื้อไฟจากประเทศลาวแทน แล้วดันมีการออกข่าวใหญ่โตเลยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถซื้อไฟจากประเทศลาวมาใช้ได้ก่อน ซึ่งเบื้องต้นนะครับทางประเทศลาวก็ยินดีที่จะขายไฟให้กับพม่า วันแรกเนี่ยก็ขายกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เพียงแต่วันที่สองก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาเมื่อคืนนั่นแหละ อยู่ดีๆทางรัฐบาลลาวก็มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าจะขอลดกำลังไฟที่ขายให้กับทางประเทศเมียนมาเนี่ยเหลือเพียงแค่ สิบสาม เมกะวัตต์เท่านั้น จากที่ปกติเคยตกลงกันไว้ที่ สามสิบ เมกะวัตต์ แล้วก็จะลดลงตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ ทำให้ทางพม่าเนี่ยถึงกับเซ็งแซ่กันไปตามๆกัน เพราะทางประเทศลาวไม่มีการแจ้งอะไรใดๆทั้งสิ้น ว่าเพราะอะไรทำไมพวกเขาถึงได้ตัดสินใจทำแบบนั้น ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ทางการลาวก็ได้มีการค่อยๆออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ ประมาณว่าทางลาวเนี่ยที่ตัดสินใจลดการจ่ายไฟให้กับเมียนมา เพราะทางการลาวนั้นไม่สนับสนุนผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรแบบนี้ และในเบื้องต้นเนี่ยที่ยังคงปล่อยไฟให้กับพม่าใช้อยู่ เพราะไม่ต้องการให้ผู้บริสุทธิ์บางส่วนได้รับผลกระทบกับการลดการจ่ายไฟในครั้งนี้ รวมถึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือเมืองท่าขี้เหล็กของพม่าเนี่ยมีการใช้ไฟจากลาวมากเกินไป เพราะจากปกติที่ตกลงกันไว้ที่ สามสิบ เมกะวัตต์ แต่เฉพาะแค่ท่าขี้เหล็กก็ใช้ไฟไปแล้วมากถึง ยี่สิบเจ็ด เมกะวัตต์ ซึ่งเราเนี่ยลำพังไฟภายในประเทศก็มีแทบจะใช้กันไม่พออยู่แล้วนะครับ นี่จำเป็นต้องจ่ายไฟให้กับพม่าอีก มันเลยทำให้ไฟภายในประเทศเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ ก็เลยตัดสินใจที่จะลดกำลังไฟมาเหลือเพียงแค่ สิบสาม เมกะวัตต์ แน่นอนนะครับ หลังจากที่มีการออกมาประกาศแบบนี้ ทางรัฐบาลพม่าก็ได้มีการแจ้งประชาชนในทันที ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีคนพม่าบางส่วนได้โทษมาที่ทางประเทศไทยด้วยนะครับว่า ทางประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นต้นเรื่องที่ทำให้เรานั้นเลือกที่จะลดการจ่ายไฟให้กับประเทศพม่า มันไม่ใช่สาเหตุอื่นอะไรหรอก เพราะทางประเทศไทยก็เป็นประเทศที่จ่ายไฟให้กับลาวอีกทีนึง ซึ่งสำหรับเรื่องนี้นะครับ เท่าที่น่าหาข้อมูลเนี่ย มันน่าจะมีความเป็นไปได้ว่าที่ลาวตัดสินใจลดการจ่ายไฟกับพม่าในครั้งนี้ มันไม่น่าจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับประเทศไทย แต่ในความเป็นจริงมันน่าจะเป็นเพราะผู้นำของจีนที่ก่อนหน้านี้เคยมากดดันทางฝั่งไทยเนี่ย เมื่อวานเพิ่งจะเดินทางไปที่ประเทศลาวนะครับ ซึ่งพอไปที่ลาวปุ๊บ ลาวก็สั่งลดการจ่ายไฟกับพม่าในทันที มันน่าจะเป็นเพราะเรื่องนี้มากกว่า จะมาบอกว่าไทยเป็นตัวการในการทำให้ลาวนั้นจ่ายไฟให้กับพม่าน้อยลงมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับไทยเราก็ไม่ได้มีอำนาจบาตรใหญ่อะไรขนาดนั้นนะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของคนพม่ากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่า ทางการลาวเนี่ยหลังจากนี้จะลดการจ่ายไฟให้กับประเทศพม่าเหลือเพียงแค่สิบสามเมกะวัตต์เท่านั้นพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าก่อนอื่นเลยเมื่อคืนฉันต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างน้อยเราก็มีแผน B แล้วก็มีแผน C หวังว่าในอนาคตเราจะมีโรงงานไฟฟ้าผลิตใช้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร เอออันนี้คอมเมนต์นี้เขาน่าจะหมายความประมาณว่ารถดับเพลิงของเมียนมาเนี่ยเมื่อคืนน่าจะเอาเครื่องปั่นไฟมาให้ประชาชนนั้นใช้กันนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันรู้สึกแย่มากๆใครคือสาเหตุของต้นเรื่องทั้งหมดนี้ทำไมพวกเขาถึงไม่สงสารเราบ้างเลยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากจะรู้ว่าตอนนี้ใครเป็นคนกดดันเรากันแน่ไทยลาวหรือว่าจีนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าได้ยินข่าวว่ารัฐมนตรีคนใหญ่คนโตของเราเตรียมสั่งให้ประชาชนทุกคนนั้นซื้อแผงโซลาร์เซลล์ไว้ใช้กันเองไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นการกดดันมาจากทางรัฐบาลไทยอีกหนึ่งทีเพราะถ้าหากลาวยังคงช่วยเหลือพม่าพวกเขาก็จะตัดไฟที่ลาวเช่นเดียวกันคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารู้สึกเหมือนว่าในตอนนี้ประเทศพม่ากำลังโดนรังแกคงจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมีโรงงานไฟฟ้าผลิตใช้กันเองคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆเราก็ไม่ควรที่จะไปขอซื้อไฟจากประเทศลาวอยู่ก่อนแล้วเพราะพวกเขามันเป็นพวกหลอกลวงคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมพวกเขาถึงไม่มีความเป็นมนุษยธรรมเลยในโรงพยาบาลมีผู้ป่วยตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นชีวิตของพวกเขานั้นมีค่าเลยเหรอคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศลาวน่าจะโดนกดดันมาจากไทยอีกหนึ่งทีเพราะประเทศไทยนั้นยอมรับไม่ได้อีกต่อไปแล้วที่จะให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นไปหลอกประชาชนของพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านายกไทยอยู่ที่จีนแล้วจีนก็มากดดันฝั่งลาวอีกทีนี่แหละคือเหตุผลคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจำไว้ว่านี่คือสันดานของเพื่อนบ้านเราไม่ควรที่จะไปพึ่งพาพวกเขาแต่แรกอยู่แล้วเราควรมีโรงไฟฟ้าใช้เองด้วยตัวของเราเองคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆช่วงนี้มันเป็นกระแสของพลังงานสะอาดนะทำไมเราถึงไม่คิดที่เริ่มที่จะเป็นผู้นำเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้เราควรที่จะทำโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แล้วเราก็ขายไฟฟ้ากับพวกเขาไปบ้างเชื่อว่าถ้าเรามีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เดี๋ยวจะต้องมีการลงทุนจากต่างชาติเข้ามา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพื่อนบ้านของเราทำไมไม่มีใครคิดดีกับเราเลยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมเราถึงไม่คิดที่จะสร้างโรงงานไฟฟ้าในประเทศของเราเองล่ะทำไมเราต้องทำตัวน่าอับอายไปขอซื้อไฟจากต่างประเทศอื่นแบบนี้ไม่อายบ้างเหรอที่ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วต้องไปพึ่งพาของต่างชาติคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขนาดลาวยังต้องเชื่อฟังประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพื่อให้แน่ใจยังไงถ้าหากเราจะสร้างโรงงานไฟฟ้าเบื้องต้นเราจะต้องสร้างให้ได้มากถึงสามสิบเมกะวัตต์เพราะถ้าหากสร้างไม่ได้ถึงขนาดนี้ยังไงก็ต้องพึ่งพาคนอื่นเขาอยู่ดีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าหากเราอยากจะลดกำลังไฟที่จ่ายให้กับเราพวกเขาก็จำเป็นจะต้องจ่ายค่าชดเชยมา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราแต่ละประเทศกำลังทำทุกรูปแบบให้ประเทศของเรานั้นต้องอับอาย ช่างเป็นเพื่อนบ้านที่ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศพม่ากำลังจะพังเพราะพวกที่บ้าอำนาจบีบเราทุกวิถีทาง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากประเทศจีน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราต้องถูกกดดันมาจากทางประเทศไทยอย่างแน่นอน เพราะคืนแรกพวกเขาก็ยังจ่ายไฟให้เราปกตินี่ ก็คอมเมนต์ของคนพม่าไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาหาความรู้เพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่า มาดูซิว่าแต่ละปีเนี่ยไทยจ่ายไฟให้กับประเทศลาวไปมากขนาดไหนนะครับ อ้างอิงแหล่งที่มานิดนึงนะครับ อันนี้นะเอาข้อมูลมาจากแหล่งข่าวอิสลา เขาบอกว่าสืบเนื่องจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สั่งระงับการจ่ายไฟให้กับรัฐพม่านะครับจำนวน ห้า จุดเมื่อวันที่ ห้า ที่ผ่านมา แต่ทางลาวกลับมีการจ่ายไฟให้กับพม่า แต่ดูเหมือนกับว่ากำลังไฟที่จ่ายให้พม่าเนี่ยจะมีไม่พอนะครับ เพราะไฟแทบจะทั้งหมดนั้นก็ถูกจ่ายมาจากประเทศไทยอีกหนึ่งทอด โดยทางประเทศไทยได้มีการจ่ายไฟให้กับทางลาว สี่ จุด จุดที่หนึ่งก็คือ จุดซื้อขายไฟฟ้าบ้านหัวเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ประเทศไทยฝั่งทางไทยนะครับ ถึงเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วสปปลาว จุดที่สองก็คือจุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณบ้านนาข่าอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยประเทศไทย ถึงบ้านนาข่าเมืองบ่อแตน แขวงชัยบุรีสปปลาว จุดที่สามนะครับคือจุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณบ้านห้วยเกี้ยงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายประเทศไทย ถึงเขตพัฒนาดอกงิ้ว เมืองตันพึ่ง เขตบ่อแก้วสปปลาว และจุดที่สี่ก็คือจุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณ บ้านฮวกกิ่งอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาประเทศไทย ถึงบ้านปางมอนเมืองขอบแขวงชัยบุรีสปปลาว ซึ่งการจ่ายไฟให้กับประเทศลาวก็จะมีสัญญากันปีต่อปีนะครับ ลงกระแสไฟฟ้าทั้งสิ้นทั้งสี่จุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมกะวัตต์ อ่าก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นไงวันนี้น่ามีความรู้มาฝากทุกๆคนกันด้วย แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลย สวัสดีและสวีดัสครับ